งามไส้ชูวิทย์บุกแฉร้านขายกัญชาเปิดหน้าโรงเรียนหญิงชื่อดังสีลม
นะแต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟที่คอนแวนต์สีลม มันไหวเหรอกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรบ้างนะออกกฎออกระเบียบหน่อยไม่ใช่ไปเอาใจนายอนุทินนายอนุทินเนี่ยหมดอำนาจวาสนาแล้ว
ชูวิทย์บุกแฉร้านขายกัญชาเปิดหน้าโรงเรียนหญิงชื่อดังในย่านสีลมอัดเละสธ.ทำอะไรอยู่พร้อมวอนรัฐบาลใหม่เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดปิดให้หมด 18 พฤษภาคม 2566 ยังเกาะติดไม่ยอมปล่อยสำหรับนโยบายกัญชาเสรีโดยจอมแฉชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองที่ยังคงเดินหน้าคัดค้านนโยบายดังกล่าวอย่างต่อเนื่องแม้จะผ่านพ้นช่วงการเลือกตั้งไปแล้วก็ตามโดยล่าสุดชูวิทย์ได้โพสต์คลิปการลงพื้นที่ตรวจร้านขายกัญชาบริเวณใจกลางถนนย่านสีลมผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โดยระบุว่าร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟคอนแวนต์ถนนคอนแวนต์ใจกลางสีลมเปิดอย่างนี้มีการควบคุมอะไรกันบ้างปากบอกการแพทย์แต่นี่เด็กเดินผ่านเห็นดอก 5 แฉกกันจะจะคืออะไรมีนักเรียนกว่า 5,000 คนทั้งผู้ปกครองร้องเรียนผมกันมาทุกวันกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่อนุญาตไปได้ไงเคยตรวจสถานที่กันบ้างไหมหรือตามใจมรดกบาปของนายอนุทินเสรีจนไร้กฎเกณฑ์ขนาดร้านสะดวกซื้อใกล้โรงเรียนยังไม่ให้ขายเหล้าบุหรี่ในปั๊มน้ำมันก็ไม่ให้ขายเหล้าแม้แต่ผับร้านเหล้าใกล้มหาวิทยาลัยยังไม่ให้เปิดแต่นี่โรงเรียนหญิงล้วนตั้งแต่เด็กจนจะเข้ามหาวิทยาลัยดันให้เปิดกันหน้าโรงเรียนปลัดกระทรวงสาธารณสุขยันอธิบดีเป็นหมอกันแท้ๆทำอะไรกันอยู่มีกฎอะไรให้เปิดขายเสรีขนาดนี้รัฐบาลหน้าให้ยกเลิกร้านกัญชาทั้งหมดอย่างที่ตกลงกับผมทันทีนโยบาย100วันของก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดปิดให้หมดแล้วจะให้หมอจ่ายยาสกัดใช้ในทางการแพทย์จริงๆไม่ใช่ซื้อเอาไปพีเสรีเละเทะกันแบบนี้ซึ่งภายหลังนายชูวิทย์ยังได้แสดงความคิดเห็นระบุว่ากลับมาจากการลงพื้นที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์มีผู้ปกครองส่งดอกไม้มาขอบคุณมากเช่นกันเอากัญชาออกไปจากเยาวชนเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเราไม่เอากัญชาหน้าโรงเรียนสืบจากข่าวรายงาน
ฝากคลิปหนึ่ง ให้นายอนุทิน ชาญวีรกุลนายสนธิลิ้มทองกุลนายปานเทพที่สนับสนุนกัญชานักกัญชาหนา แล้วมาดูสิครับว่าร้านกัญชาเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนมันตั้งอยู่ได้ยังไงแล้วทำไมถึงไม่มีกฎเกณฑ์ควบคุมอันนี้ต่างหากที่ผมติดตาม ไปดูเลยครับ นี่ใช่ไหมหน้าโรงเรียนนี่ใช่ไหมเด็กเล็กๆนี่เป็นโรงเรียนเซนโยเซฟเนี่ยดูเด็กผู้หญิง 4-5 พันคนที่ถนนคอนแวนต์เนี่ยดูรถติดอยู่เนี่ยเขาจะมารับ ลูกสาวแล้วไปดูดิมันมาเปิดร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลย แล้วไอ้กระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่นี่คือมรดกบาปของนายอนุทินอ่ะตามผมมา เนี่ย มารับไหมเนี่ยถามว่าที่เขารู้ไหมว่ามีร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมจะไปดูนะ เห็นไหมเนี่ยผู้ปกครองเขาเป็นคนบอกใช่ไหม ตามผมมาสินี่เป็นนี่ไง แล้วมาขายอะไร ไม่ใช่แล้วจะหลบไปไม่ใช่หลบไป นี่ไง นี่ร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะแล้วเปิดได้ยังไงไอ้กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้เปิดได้ยังไงใช่ไหมอยู่ไปดูฝั่งนู้นดู เนี่ยนี่แล้วดูนี่ ใช่ไหม เลยแล้วข้างใน นะ นี่ไงมาปิดแล้วเนี่ยผมมาถ่ายก่อนเลย ไปดิ เนี่ยเห็นไหม นี่ แล้วมาเปิดได้ยังไงกระทรวงสาธารณสุขเปิดได้ยังไงนี่เป็นมรดกบาปของนายอนุทินชาญวีรกุลหรือเปล่านะกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟมีถึง 5,000 คนนะ ตอนนี้ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดนะบุหรี่เหล้าเขายังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมันไม่ให้ขายใกล้โรงเรียนนะมหาวิทยาลัยก็ไม่ให้ขายร้านเหล้า นะแต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟที่คอนแวนต์ สีลม มันไหวเหรอกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรบ้างนะออกกฎออกระเบียบหน่อยไม่ใช่ไปเอาใจนายอนุทินนายอนุทินเนี่ยหมดอำนาจวาสนาแล้วนะหมอต่างๆช่วยตื่นขึ้นมาที นะนี่มันมั่วมากเกินไปแล้วนี่มันทำมากเกินไปแล้วอ้าวดูอีกทีนี่ใช่ไหมมีร้านกัญชาเปิดอยู่ด้านหน้าเลยนะ นี่เห็นไหมผู้ปกครองเขาไม่เอากันหมดอะไม่รู้ตอนนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเดี๋ยวชื่ออะไรต้องทำจดหมายร้องเรียนพฤติการแบบนี้มันไม่เหมาะสมอนุญาตให้ได้ยังไง พัง รีบๆแก้ไขซะนะถ้าไม่แก้ไขเนี่ยผมจะไปร้อง ย้ายกันหมดอะ เดี๋ยวรัฐบาลหน้าใกล้ๆแล้วนะขอย้ายทั้งหมดปลัดกระทรวงอธิบดี พวกหมอต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขที่สนับสนุนกัญชาเสรีขอให้ย้ายให้หมดครับ เหมาะไหม ไม่เหมาะเห็นไหมไม่มีใครบอกว่าเหมาะสักคน เหมาะไหมเหมาะ ถ่ายแล้วเหรอบอกถามว่า
กัญชามันหน้าโรงเรียนได้ไง
หน้าโรงเรียนเลย เหมาะไหมอย่างเงี้ยเหมาะไหมหน้ากัญชาหน้าโรงเรียนน่ะร้านกัญชาหน้าโรงเรียนน่ะ ไม่เหมาะ ใช่ไหม เห็นไหมเด็กนักเรียนเดินเต็มกันไปหมดเนี่ยเดินผ่านหน้าร้านหน้าร้านเนี่ยวันนี้ปิดก็จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดเดี๋ยวก็เปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดปิดนะนั่นน่ะนั่นน่ะมาเลยไปเลย